วังใหม่สร้างขึ้นด้านหลังวังเก่าทางด้านทิศใต้ติดกับคลองลำปำ จึงมีชาวบ้านเรียกวังใหม่นี้ว่า วังชายคลอง หรือวังใหม่ชายคลอง แต่ไม่นิยมเรียกเท่าชื่อวังใหม่ วังใหม่เป็นกลุ่มเรือนไทย5หลัง
สมัยก่อนบูรณะจะยกพื้นสูงล้อมรอบชานบ้านที่อยู่ตรงกลางเป็นลานทราย ก่อด้วยกำแพงอิฐกั้นทรายไว้ เพื่อยกระดับลานทรายให้สูงกว่าพื้นธรรมดาค่ะ
กลุ่ม5หลังประกอบไปด้วย
เรือนประธานซึ่งเป็นที่พักของพระยาอภัยบริรักษ์หรือเนตรเจ้าเมือง พร้อมภรรยาเอกและบุตร ลักษณะเป็นเรือนแฝดสองหลัง ภายในเรือนแฝดมีห้องสี่ห้อง คือห้องทำงานของเจ้าเมือง ห้องเก็บศัสตราวุธ ห้องกำปั่นและตู้เซฟ และห้องหมอตำแยค่ะ
หน้าห้องนอนลักษณะเป็นโถง เป็นที่สำหรับเจ้าเมืองว่าราชการ โดยมีระเบียงลดระดับลงไปจากห้องนี้อยู่สองด้าน เชื่อว่าเป็นที่นั่งของข้าราชการระดับต่างๆ ที่เข้าประชุมปรึกษาข้อราชการ ถัดไปเป็นลานทราย กลางลานมีต้นชมพู่ขนาดใหญ่ มีแท่นก่อด้วยอิฐล้อมเป็นที่นั่ง ส่วนเรือนไทยอีก4หลังที่ล้อมรอบลานบ้านนี้มีอยู่3หลัง เป็นเรือนขนาดเล็ก มีห้องนอนและระเบียงหน้าห้องเหมือนกันทั้ง3หลัง ใช้เป็นที่อยู่ของอนุภรรยาและบุตร อีกหนึ่งหลังเป็นเรือนครัว มีขนาดใหญ่กว่าเรือนเล็กทั้ง3หลัง เรือนทุกหลังสร้างด้วยไม้แบบเรือนไทยโบราณยกพื้นสูง หลังคามุงกระเบื้องดินเผา ประกอบตัวเรือนด้วยลูกสักหรือลิ่มไม้แทนตะปู เช่นเดียวกับวังเก่า บานหน้าต่างตกแต่งด้วยลวดลายก้านขดประจำยาม และลายเถาวัลย์พันพฤกษา ตัวเรือนใหญ่มีลักษณะพิเศษ คือหน้าจั่วมีลวดลายคล้ายดวงอาทิตย์ขึ้น